ยังทันอยู่นะวันสุดท้ายแล้ว งานไทยเที่ยวนอก Exclusive มหกรรมท่องเที่ยวต่างประเทศสุดยิ่งใหญ่แห่งปี มาเตือนไว้ก่อนเพราะว่าถ้าพลาดงานนี้เสียดายแน่ โปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ ในงานมากมาย สูงสุดลดถึง สามพัน บาท เส้นทางยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย ส่วนลดสูงสุด สองพัน บาท เส้นทางซินเจียง ส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาท เส้นทางตุรเคีย จอร์เจีย อียิปต์ จอร์แดน ส่วนลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เส้นทางจีน ญี่ปุ่น ส่วนลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเส้นทางเอเชียอื่นๆ ค่ะ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รูดบัตรไม่ชาร์จ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ งานนี้ Quality Express รวมทัวร์สุดคุ้มและแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดว้าว โปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินทุกสายการบินหลากหลายเส้นทางทั่วโลก เจ อาร์ Pass บัตรรถไฟ เช่ารถขับเองหรือรถเช่าพร้อมคนขับ บริการจัดกรุ๊ปเหมาแบบส่วนตัว รวมถึงยังมีแพ็กเกจล่องเรือสำราญสุดพรีเมียมด้วยนะคะ บอกเลยค่ะงานนี้รวมทุกดีลสำหรับนักเดินทางสายเที่ยวเอาไว้หมดแล้ว รีบด่วนเลยนะคะ เช็คอินศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮหกบูธเลขที่ เอ็น สองห้า เอ็น สองหก เอ็น สองเจ็ด เอ็น สองแปด โอ สองสี่ โอ สองห้า และ โอ สองหก ค่ะ ย้ำวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบมาด่วนๆเลยค่ะ งานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงตรงจนถึง สามทุ่มนะคะ การเดินทางง่ายมากเลยค่ะ เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีการประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ทางออกที่ สาม แล้วก็เดินตรงมาที่ฮหกเลยค่ะ เรื่องเที่ยวไว้ใจ Quality Express นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ ทีมงานพร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านละค่ะ